สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ หก เมษายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง สี่ กับ เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด อันนี้มีเบิ้ลหนึ่ง หนึ่งนะคะ หรือจะเบิ้ลหามก็ได้นะ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง หรือจะแปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ก็ได้นะ เลขมันมาแบบนี้นะ จับคู่ก็หนึ่งแปดแปดหนึ่ง สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่แปดแปดสี่ เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ถ้าแปดเจ็ดมันต้องมาสามเลขมันชอบมาแบบนี้นะ สามเจ็ดแปด แปดเจ็ดสาม นะ ต่อไปเฉพาะกิจ ห้ากับแปด เจ็ดกับศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดศูนย์ แปดห้า แปดเจ็ด แต่เราจับเจ็ดกับศูนย์ให้นะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เลขไขว้ไปเลยนะ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ แปดศูนย์สี่ ห้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์ เนาะ จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้า เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด ห้าศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเน้อนี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ